หมูปิ้งโกลเด้นแสนรู้ที่เคยร่าเริง จู่ๆก็เปลี่ยนไปเป็นคนละตัว เมื่อพ่อสตาร์ทรถเตรียมไปทำงานเช้านี้ มันกระโจนเข้าขวางหน้ารถ เห่ากระโชกเสียงดังลั่นแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน แววตาของมันดูตื่นตระหนกสุดขีด พ่อพยายามลงมาไล่ แต่มันกลับแยกเขี้ยวและงับขากางเกงพ่อแน่น แล้วลากถูไปกับพื้น พ่อทั้งโกรธทั้งงง พยายามดึงมันออก แต่มันสู้สุดชีวิตไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว จนสุดท้ายพ่อทนไม่ไหว ต้องยอมดับเครื่องและโทรลางานด้วยความหงุดหงิด ทันทีที่พ่อนั่งลงเปิดทีวีในบ้าน ข่าวด่วนก็เด้งขึ้นมาทำให้เขาตัวชาไปทั้งตัว ภาพอุบัติเหตุรถบรรทุก พุ่งชนวินาศสันตโร บนเส้นทางที่เขาใช้ประจำ เกิดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่หมูปิ้งขวางรถไว้พอดี หากเขาฝ่าออกไป เขาคงไม่มีวันได้กลับมาอีก วินาทีนั้นพ่อหันไปมองหมูปิ้งที่เลิกเห่าและเดินมาซบตักเงียบๆ น้ำตาของลูกผู้ชายไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขาโผเข้ากอดเจ้าหมาแสนรู้ แน่นที่สุดในชีวิต ขอบคุณลางสังหรณ์มหัศจรรย์ของเพื่อนซี้สี่ขาที่ช่วยชีวิตเขาจากความตายในวินาทีสุดท้าย